จุกะแดนแซบอยู่มาพี่น้องในขณะที่ฝนพรำวันนี้ เรารอไข่เราที่ต้มอยู่ ให้มันสุกนะ เราก็มากินผลไม้แปลกประหลาดนี่มันคืออะไร ผลไม้ทางเหนือ พระอาจารย์ท่านเอามาฝาก นี่มันคือหน่วยอะไรพี่น้อง เหมือนแอปเปิลนะ กัดกินเลยใช่ไหม รสชาติมันจะออกแบบ ส้มๆ ว้าว มันคือหน่วยอะไร อืม ไม่หวานด้วย อืม มันจะออกไปโซนเปรี้ยว โซนส้มๆ อืม ลูกท้อเหรอ ใช่ไหม อืม มีเม็ดด้วย อืม แสดงว่ามันยังไม่สุก มันเลยออกส้มๆ อืม ไม่หวาน อืม อืม ดูลูกม่วง จะหวานไหม เมื่อกี้ลูกออกแบบสีแดงๆส้มๆว้าว ลูกสีม่วงหวาน เขาเรียกว่าลูกอะไร ใครรู้ อืม พระอาจารย์ซื้อมาฝาก แถวเหนือ เหนือรู้เปล่าพิษณุโลก มาจากพิษณุโลกคนวะ ของเหนือใช่ไหม ลูกนี้ลูกสีม่วงอร่อย แสดงว่าเมื่อกี้มันยังไม่สุก มันจะออกส้มๆ ถ้ามันสุกแล้วจะเป็นสีม่วง อืม อืม หวาน หวานฉ่ำ อันนี้ ที่เรียกว่าเป็นแอปเปิลนะ ใช่ไหม แต่มันดูเป็นขนขน พี่น้องว่าอะไร ปาดดูก็ได้ แต่มันเป็นขนขนเหมือนแอปเปิลเลย แต่มันเป็นขนขนพี่น้อง โอ้มีใน แสดงว่าไม่ใช่แอปเปิลครับ มันคืออะไร ผู้รู้บอกด้วย อ๋อ เขากินยังไง อย่างนี้ใช่ไหม กินเป็นงีมๆอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ นี่ มันคืออะไร ไม่ใช่แอปเปิล เขาเอิ้นหนวลเอียง นี่ เขาเอิ้นหน่วยเอียง ว้าว รสชาติออกส้มๆ อืม เนื้อสีชมพู แสดงว่านี่ยังไม่สุก ใช่ไหม ถ้าสุกมันจะหวานใช่ไหมเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าหน่วยอะไร ใครรู้จัก นี่ หน่วยมันแอปเปิลเลย แต่ไม่ใช่แอปเปิล แต่มันจะเป็นสักๆ มีขน ไม่ค่อยหวาน อมเปรี้ยว อมส้ม อืม ต้องปอกเปียกกินพี่น้อง นี่ นี่เห็นไหมครับ พอปอกเปียกแล้วมันจะเป็นสีชมพู น่ากิน อันนี้เราไม่รู้นะว่าเป็นอะไรนะ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าหน่วยอะไร หน่วยทอฝันเหรอ ใครรู้จัก อุ้ย คอมเมนต์มาเลยครับ ว่านี่คือหน่วยอะไร พี่น้องบอกแน่ครับ รสชาติมันจะออกแบบ ส้มๆ ไม่หวาน เหมือนมันไม่สุก มันมันยังไม่สุกเต็มที่ ถ้าสุกเต็มที่มันจะเป็นสีอะไรเนี่ย ลูกอันเนี้ย หรือว่ามันสุกอย่างนี้แล้ว คล้ายๆกับผลแอปเปิลเลย แต่ไม่ใช่แอปเปิล ที่แรกนึกว่าแอปเปิล ที่แรกว่าเออ พระอาจารย์ ไปถึงพิษณุโลกซื้อแอปเปิลมาฝาก แอปเปิลอยู่ขอนแก่นก็มี พอมากินแล้วมันไม่ใช่แอปเปิลพี่น้อง มันไม่ใช่แอปเปิล มีในอยู่ตรงนี้ว่ะ แต่มันจะออก ส้มๆ เกือบจะหวาน มัน คิดว่ามันน่าจะยังไม่สุก ถ้าสุกมันต้องหวาน แอปเปิลขุนเหรอ หรือเขาเรียกว่าแอปเปิลภูเขา เพราะมันเหมือนแอปเปิลเลยนะ ลักษณะลูก อืม คิดว่ามัน คงจะไม่สุกเต็มที่ มันจะออกเปรี้ยวๆมีในด้วย เนื้อสีชมพู อืม อืม ผลไม้แปลก ที่ไม่เคยกิน ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย ตั้งแต่น้อยเท่าไง กำลังได้กินอ่ะ แต่ไม่รู้มันลูกอะไร ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับเช้าวันเสาร์ที่สดใสก็ไม่ใช่ วันอาทิตย์ ไม่เช้าแล้วจะสี่โมงแล้ว อืม ตอนนี้มันจะส้มๆอยู่ ถ้าสุกมันน่าจะหวานอร่อยกว่านี้ เราน่าจะบ่มให้มันสุกก่อน หรือเขากินแบบนี้ ก็ไม่รู้ อืม ในมันก็จะเป็นสีชมพู อองตอง ไข่เราสุกไหมเนี่ย นี่เลย อะโวคาโด ของจิ๊บ อย่าบอกว่าอะโวคาโดไม่สุกนี่ แต่ว่าเม็ดอะโวคาโดกินได้ไหม อืม พี่น้อง ฝากจากทางเหนือ อืม คราวนี้เราก็ ทำไงอ่ะ ทำไมกินดี นี่เก็บไว้ต้มกิน มันน่าจะกินได้ งี้ใช่ไหม โอ้ ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ ใช่แนวเหรอ แข็งโป๊กอยู่ กินได้ไหมเนาะนี่เนาะ มันยังไม่สุกเต็มที่ อันนี้ก็เอา เอาบวกโดกอ่อนมาขายให้พระอาจารย์หรอ สามหยุมร้อย ยังไม่สุกมันจะแข็งๆนะพี่น้องปกติมันน่าจะเละแกะง่ายกว่านี้ อืม อีวาคาโดดิบ ใช่เหรอ มันยังแข็งอยู่เลย ยังไม่สุก หรือว่าเขากินอย่างนี้ หรือเขากินอย่างนี้พี่น้อง อีโวคาโดดิบ ยังไม่สุก อืม ยังกรอบๆอยู่เลย อืม ยังไม่สุก กินไม่ได้ กินได้หรอ แต่มันเป็นมันๆ พิสูจน์ ต้องเก็บไว้ให้มันสุก ห้ามแช่ตู้เย็นใช่ไหม ผิดคาด กินไข่ต้มดีกว่า เจออีวีคาโดดิบ เมาวีคาโดเลยครับ ไข่ของเราดีกว่า อาหารเช้าวันนี้แสนจะเรียบง่าย เพราะขี้เกียจหุงข้าว ปลาทูก็แช่ตู้เย็นสามอาทิตย์แล้ว มันเน่าแล้วมั้ง ซื้อมา ซื้อกับข้าวมาทีไรไม่เคยทำกิน จนเน่า ก็มี โอ้ ไข่สุกเกินไป อืม แล้วเราจะตั้งใจให้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไข่แบบ อืม ว่าจะกินอะโวคาโดแซ่บๆก็เป็นอะโวคาโดดิบ ต้องปล่อยมันสุกสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งใช่ไหม ไม่ต้องเอาไปแช่เย็นใช่ไหม แช่เย็นแล้วมันจะไม่สุกใช่ไหมหรือยังไง อันนี้เราแช่เย็นไว้ แต่รสชาติมันก็จะมันๆแสดงว่าเขาแนะนำพระอาจารย์แน่นอนว่า ต้องเอาอะโวคาโดดิบไป ถ้าเอาไปเดี๋ยวนี้มันจะสุกจะเละอะไรเงี้ย ต้องอย่างน้อยสามวันสี่วันถึงจะกินได้ ฉันก็เป็นซุปเปอร์แมน ฉันก็เป็นมนุษย์ ฉันเกลียด ฉันรักเพิ่นว่าซุปเปอร์แมนภาคไทย ดูแล้วเมื่อวานนี้ดูนิดเดียว ไม่ดูต่อเลย ซุปเปอร์แมนพูดไม่รู้เรื่องภาคไทย ต้องไปดูซาวแท็กเอา ดูภาคไทย หมดอรรถรสเลย ดูไม่จบเรื่องเลย ทรมาน เสียงพระเอก On the rocks เงี่ยหูฟังเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าพระเอกพูดอะไร ซูเปอร์แมนพูดอะไร โอ้ หมดรสชาติเลยภาคไทย ว้าว บาย อิ่มละอะโวคาโดก็ไม่ได้กิน เพราะเป็นอะโวคาโด